สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's ภาค 3 นะครับผม EP 3 นะครับ หลังจากที่เราตุยไปแล้ว 2 EP หุ่นตัวผีตัวเดียวเสียวทั้งเกม ผมไม่รู้จะเอายังไงกับไอ้เจ้าสปริงแทร็ปกับเราพีพีของมันแหละ เฮ้ย ดูทรงก็ต้องโหลดโปรมาเล่นแล้วแหละ ชักจะไม่ไหวกับมันละ
This is just a reminder of company policy concerning the safe room. The safe room is reserved for equipment and or
โอเค มันอยู่แคม 9
not being currently used and as a backup
เมื่อกี้ไอ้รอบอะ 2 EP ที่แล้วแม่งคือ อันนั้นคือแบบ
should not be
หลอก ดับเบิลหลอกนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงกับมันดีแล้วเนี่ย
Should a customer ever be taken into this room and out of the main show area. Management has also been made
เนี่ย ผมจำได้ผมตายตรงนี้ จำได้เลยตายตรงนี้
noticeably moved and would like to remind
แบบเล่นไปอยู่ดีๆ แม่งมาเสือกมาตกม้าตายอยู่ตรงนี้อะ
any circumstance. Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
โอเค ยังอยู่แคม 9 นะจ๊ะ ตอนนี้ตี 1 นะครับ เราต้องเริ่มจริงจัง จริงจังยังไงก็ไม่ผ่าน ดูทรงว่าคงต้องโปรสถานเดียว แต่ผมรู้สึกว่าไม่โปรมันไม่ได้ละจังหวะเนี้ย ชักจะรำคาญไก่พวกนี้ แม่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัว หนีไปแล้วอะ อย่าหลอกกูเชียวนะ ถ้าหลอกนี่เกมจบเลยนะ อย่าเชียวนะมึง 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 โอเค เฮ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย ให้ตัว ยังไง เอาอีกแล้ว โอ้ ให้ตัว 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 แป๊บเดียวแม่งโผล่มาห้าแห่เลย ถือว่ายังไงซะผมมันก็น่าจะเล่นจบไม่ดีแล้วแหละ เพราะยังไงซะก็ทำคลิปแบบคืน 6 ก็ทำแล้ว อยู่ 8 เนาะ ลากมา 9 ไป 8 เดี๋ยวซวยอีก เดี๋ยวกูซวยอีกไม่เอา โอเค ไม่มีตัว รู้สึกว่าเสียงเราจะใช้ได้แค่สองรอบนะ ดูทรงอะ แต่เมื่อกี้อะหายตัว แม่งหายตัว หายตัวไปเลย สปริงแทร็ปมันหายตัว หายตัว <laughs> หายตัว เออ หายตัว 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 แม่งโผล่มาฆ่ากูเลย เออ เจริญนี่ เจริญไอ้ผี โอ้ย ผมอาจจะต้องไม่จบคืน 5 แล้วแหละ ผมว่ายังไงก็เล่นคืนที่ 6 จนครบแล้วนี่ ไอ้นี่ ไอ้เวรเอ้ย มึงก็โผล่มาไม่ทันตั้งกระตัวเลยแก เฮ้ย ชิดแม่ง เฮ้ย ไปไหนเลยเนี่ย เฮ้ย อยู่นั่น สัตว์เอ้ย อีกแก แม่งเอ้ย เอาอีกแก โอ้ย มอง เฮ้ย เอาอีกแก เฮ้ย เฮ้ย กูจะไปกลัวมันแล้วเนี่ย จะหัวร้อน จะหัวร้อนกับมึงละ เอ้ย คือคลิปต่อจากเนี้ย เป็นคลิปที่ผมจะเล่นนอกรอบนะครับ เล่นไปเล่นมา เสือกจบเฉยเลย ไม่รู้ได้ไง อยู่ๆ ผมก็เล่นจบแบบงงๆ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ผมจะเปิดคลิปเสียงไม่ได้นะครับ ช่วงหนึ่ง เพราะว่าฟังเพลงอยู่ เพลงแม่งติดลิขสิทธิ์ด้วย